ยินดีต้อนรับสู่ช่อง แสงสีทอง ก่อนที่จะไปรับฟังนิยายสั้น ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ แบดมินตันเชื่อมรัก นลินหญิงสาวในวัยมหาลัย กำลังคบหาดูใจกับหนุ่มมหาลัยคณะเดียวกัน หนุ่มคนนั้นชื่อว่าก้องภพ ทั้งคู่เริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนกัน แล้วเปลี่ยนสถานะจากเพื่อนเป็นแฟน วันหนึ่ง นลินได้มาเช่าหอพักที่อยู่ใกล้กับร้านขายของชำ ร้านขายของชำนี้เธอได้ไปซื้อของเกือบทุกวัน จนเกิดความสนิทสนมกับเจ้าของร้าน โดยเฉพาะสนิทกับแม่ของภัทดล นลินสนิทกับแม่ของภัทดลมาก บางวันเธอได้ไปช่วยแม่ของภัทดลขายของ แม่ของภัทดลบอกว่า เธอมีลูกชายคนเดียว เป็นลูกชายหัวแก้วหัวแหวน ซึ่งเขากำลังศึกษาอยู่ในมหาลัยแห่งหนึ่ง และภัทดลมีอายุน้อยกว่านลิน แต่นลินก็ยังไม่เคยเห็นหน้าเขาสักครั้งเลย จนกระทั่งวันหนึ่ง หลังจากเลิกเรียน ลูกสาวของเจ้าของห้องเช่า เธอชื่อว่าอรุณี ชวนเธอไปตีแบดที่สนามข้างหอพัก นลินตอบตกลง แล้วทั้งสองคนก็ไปตีแบดกันอย่างสนุกสนาน ขณะที่กำลังตีแบดอยู่นั้น นลินก็มองเห็นภัทดลจอดรถหน้าร้านขายของชำ แล้วนลินก็เอ่ยถามอรุณีว่า อรุณี ผู้ชายคนนั้นเป็นใคร อรุณีรู้จักเขาไหม ทำไมเขาถึงจอดรถอยู่หน้าร้านขายของชำล่ะ อรุณีหันไปมองภัทดลและบอกกับนลินว่า อ๋อ นั่นลูกชายของเจ้าของร้านค่ะ เขาชื่อว่าภัทดล เมื่ออรุณีพูดจบ อรุณีก็ตะโกนไปทักทายภัทดล และชวนให้เขามาตีแบดด้วยกัน และภัทดลก็หันมามองที่สนามแบด พร้อมกับยิ้มบางๆ แล้วตอบตกลงว่าจะมาตีแบดด้วยกัน หลังจากนั้นไม่นาน ภัทรดลเดินเข้ามาร่วมวงตีแบด เขาตีแบดเก่งมาก ท่าทางคล่องแคล่วว่องไว และนลินก็ได้สบสายตากับเขาอีกครั้ง สายตาคู่นั้นทำให้นลินรู้สึกถึงความดึงดูด ที่อธิบายไม่ได้ ขณะที่กำลังตีแบดกันอยู่นั้น อรุณีก็พูดกับภัทรดลว่า พี่พัดคะ พวกเรามาตีแบดกันทุกวันดีไหมคะ พี่สะดวกไหม เพราะนีและพี่นลินเรามาตีแบดกันทุกวันเลยค่ะ ได้ออกกำลังกาย และเหงื่อออกดีมากๆเลยค่ะ เมื่ออรุณีพูดจบ ภัทรดลก็ตอบว่า ได้สิ พี่ก็ชอบตีแบดเหมือนกัน เดี๋ยวพี่เลิกเรียนแล้ว พี่จะรีบมาตีแบดด้วยนะ แล้วภัทรดลก็ยิ้ม และมองมาที่นลิน แล้วนลินก็เลยพูดว่า ดีเลยค่ะ ตีแบดกันหลายๆคนสนุกดีค่ะ น้องพัด ตีแบดเก่งมาก พี่ชอบตีแบดกับคนเล่นเก่งๆค่ะ สนุกดี เมื่อนลินพูดจบ ภัทรดลมองมาที่นลิน แล้วก็ยิ้มบางๆ พร้อมส่งสายตาลึกซึ้ง จนทำให้เธอต้องรีบหลบสายตาอย่างรวดเร็ว ในขณะที่พวกเขากำลังตีแบดกัน แต่บรรยากาศระหว่างนลินกับภัทรดล ดูมีความรู้สึกแปลกใหม่ เธอรู้สึกว่าภัทรดลไม่เหมือนคนอื่น เขาเงียบขรึม สุขุม แต่มีเสน่ห์แบบไม่ต้องพยายาม แล้วภัทรดลก็รู้สึกว่า นลินเป็นผู้หญิงที่น่ารัก มีเสน่ห์ ดึงดูด เวลาพูดคุยด้วยแล้วรู้สึกสบายใจ ถึงแม้ว่าเธอจะมีอายุมากกว่าเขา แต่เขาก็รู้สึกพิเศษกับเธออย่างบอกไม่ถูก ตั้งแต่วันนั้น ภัทรดลก็มักจะมาตีแบดกับเธอทุกเย็น ก้องภพ แฟนของนลินเริ่มสังเกตเห็นการเปลี่ยนแปลง เขารู้สึกว่านลินเปลี่ยนไป โดยเฉพาะเมื่อนลินพูดถึงการตีแบดบ่อยขึ้น แล้วพักหลังๆ นลินไม่ชอบไปไหนมาไหนกับก้องภพเหมือนเมื่อก่อน เพราะเธอจะชอบบอกว่า เดี๋ยวเลิกเรียนแล้ว เธอจะมาตีแบดกับอรุณี ก้องภพจึงเอ่ยถามนลินว่า นี่นลิน ตีแบดบ่อยขนาดนี้เลยเหรอ ก้องภพถามขึ้นอย่างแปลกใจ เมื่อนลินได้ยินคำถามจากก้องภพ เธอก็รู้สึกไม่ค่อยพอใจ ที่ก้องภพตั้งคำถามนี้กับเธอ เธอจึงตอบว่า ก็แค่ผ่อนคลายน่ะ และได้ออกกำลังกายด้วย ฉันน่ะชอบตีแบด เป็นกีฬาชนิดเดียวที่ฉันชอบมากที่สุด ก้องก็รู้นี่ ไม่มีอะไรหรอก นลินตอบ พยายามทำเสียงเป็นปกติ พอนลินพูดจบ ก้องภพก็พูดต่อว่า แล้วคนที่เล่นด้วยล่ะ ก้องภพถามเสียงเย็น แล้วเด็กหนุ่มที่ร้านขายของชำล่ะ นลินชะงัก แล้วพูดขึ้นว่า ก็ ใช่ แต่เราแค่ตีแบดกันเท่านั้น แน่ใจหรือว่านั่นคือทั้งหมด ก้องภพเริ่มหึง เขาไม่ไว้ใจภัทรดล ทั้งที่นลินเองก็รู้สึกถึงความสนใจ จากหนุ่มรุ่นน้องคนนั้นเหมือนกัน วันหนึ่งขณะที่พวกเขาตีแบดด้วยกัน นลินกับภัทรดลนั่งพักหลังจากเล่นเสร็จ ภัทรดลได้พูดกับนลินว่า พี่นลินคงชอบตีแบดมากเลยใช่ไหมครับ ใช่ พี่ชอบตีแบดมากที่สุด เพราะมันสนุกดี แถมได้ออกกำลังกายด้วย นลินตอบ พร้อมกับรอยยิ้ม แล้วหันไปมอง และจ้องตากับภัทรดลอย่างลึกซึ้ง แล้วนลินก็ถามกลับภัทรดลว่า แล้วภัทรล่ะ ชอบตีแบดมากไหม สำหรับผม ที่ผมชอบจริงๆ คงเป็นเพราะ จะได้เจอพี่มากกว่า ภัทรดลพูดเบาๆ ทำให้นลินหน้าแดง เธอไม่รู้จะตอบยังไง เพราะในใจลึกๆของเธอก็รู้สึกเช่นเดียวกัน วันต่อมา ก้องภพก็มาพบนลิน ขณะที่เธอกำลังตีแบดกับภัทรดล วันนี้ตีแบดกันสองคนเหรอ แล้วอารุณีไปไหนล่ะ ก้องภพถามขึ้นเสียงดัง เมื่อเห็นภัทรดลกับนลินตีแบดด้วยกัน แต่สายตาของก้องภพหันไปสบตากับภัทรดลด้วยสายตาที่คุกคาม อ๋อ พอดีว่าอารุณีเพิ่งเดินเข้าไปดื่มน้ำในบ้านน่ะ เดี๋ยวสักพักเธอก็คงเดินออกมาแล้วล่ะ นลินตอบก้องภพโดยน้ำเสียงราบเรียบ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เพราะเธอไม่อยากมีปัญหากับเขา ภัทรดลยืนนิ่งไม่ตอบโต้ เขารู้ว่าก้องภพไม่ชอบใจ ภัทรดลก็เริ่มรู้สึกชัดเจนขึ้นว่า เขาชอบนลิน แม้รู้ว่าเธอมีแฟนแล้ว เขาไม่เคยแสดงออกชัดเจน แต่เขาเริ่มรู้สึกหึงหวง เวลาเห็นนลินอยู่กับก้องภพ เขาพยายามซ่อนความรู้สึกนี้ และบอกตัวเองว่าเขาไม่มีสิทธิ์ แต่การที่พวกเขาตีแบดด้วยกันทุกวัน ทำให้ภัทรดลยิ่งยากที่จะห้ามความรู้สึกของตัวเอง เมื่อความสัมพันธ์ระหว่างนลินกับก้องภพเริ่มตึงเครียด นลินตระหนักว่าความรักของเธอกับก้องภพอาจไม่ได้แข็งแรงอย่างที่คิด ความใกล้ชิดกับภัทรดลทำให้เธอรู้สึกว่าความรักสามารถเกิดขึ้นใหม่ได้ แม้เธอจะยังไม่กล้ายอมรับตัวเองทั้งหมด ในวันหนึ่ง ซึ่งเป็นวันหยุดช่วงเสาร์อาทิตย์ นลินได้ไปช่วยแม่ของภัทรดลขายของ และในวันนั้นเอง ภัทรดลได้เปิดเพลงแอบรักให้นลินฟัง ซึ่งตัวของนลินเองยังไม่แน่ใจว่าภัทรดลคิดยังไงกับเธอกันแน่ เพราะเธอไม่อยากคิดเข้าข้างตัวเองว่าภัทรดลมีใจให้เธอ แต่เธอก็สังเกตเห็นว่า ภัทรดลชอบเปิดเพลงแอบรัก บ่อยๆ แล้ววันหนึ่งเขาได้ก๊อปปี้แผ่นซีดีเพลงให้กับนลินเอาไว้ฟัง และเพลงที่เขาก๊อปปี้ให้ ส่วนมากแล้วจะเป็นเพลงแอบรักทั้งหมด แต่นลินก็ยังไม่มั่นใจ เพราะเขาไม่เคยพูดออกจากปากเขา ว่าเขาชอบเธอ ความสัมพันธ์ระหว่างนลินและภัทรดล เริ่มมีความผูกพันลึกซึ้งขึ้นเรื่อยๆ นลินเริ่มรู้สึกว่า ภัทรดลมีความหมายต่อเธอมากขึ้น เธอเริ่มรู้สึกใจเต้นแรง เวลาอยู่ใกล้เขา หรือเมื่อได้สบตากัน ช่วงเวลาที่พวกเขาอยู่ด้วยกันในสนามแบด คือช่วงเวลาที่ทำให้นลินรู้สึกผ่อนคลาย และมีความสุขมาก แม้ภัทรดลจะอายุน้อยกว่าเธอ แต่นิสัยของเขาเป็นผู้ใหญ่เกินอายุมาก เขาจะคอยถาม คอยเอาใจใส่ และสนใจในความรู้สึกของนลินมาก จึงทำให้นลินรู้สึกอบอุ่น รู้สึกดี รู้สึกผ่อนคลาย และรู้สึกสบายใจเมื่อได้อยู่กับเขา วันหนึ่งแม่ของภัทรดลก็ได้คุยกับนลิน แล้วบอกกับนลินว่า เธอชอบนลินมาก เพราะนลินเป็นผู้หญิงที่อ่อนโยน น่ารัก นิสัยดี ถ้านลินไม่มีแฟน เธออยากจะให้นลินเป็นแฟนกับลูกชายเธอ เพราะเธอเองก็สังเกตเห็นว่า ลูกชายของเธอมีความสนใจในตัวของนลินมาก เพราะวันไหนที่นลินไม่ได้มาเล่นที่บ้าน ไม่ได้มาขายของช่วยเธอที่ร้าน เขาจะถามหานลินทุกครั้ง และแล้ววันหนึ่ง นลินก็ตัดสินใจพูดคุยกับก้องภพ อย่างตรงไปตรงมา ทั้งสองคนยุติความสัมพันธ์ด้วยความเข้าใจ เพราะตัวของก้องภพเอง ก็ไม่เอาใจใส่ดูแลนลินมากนัก เขาจะสนใจตัวเอง สนใจเพื่อน และฟุตบอลมากกว่า แล้วตัวของก้องภพเองก็รู้ตัวดีว่า ทำไมนลินถึงตัดสินใจยุติความสัมพันธ์กับเขา แต่เขาก็ยอมรับการตัดสินใจของนลิน และทั้งสองก็จบกันด้วยดี วันหนึ่ง นลินได้ไปขายของช่วยแม่ภัทรดล และเธอได้บอกเรื่องราวระหว่างเธอกับก้องภพว่า เธอได้ยุติความสัมพันธ์กับก้องภพแล้ว และเธอก็มีความรู้สึกเสียใจบ้าง ในขณะนั้น ภัทรดลก็ได้ยินสิ่งที่นลินพูดกับแม่ของเขา แล้วเขาก็รีบพูดขึ้นว่า พี่ไม่ต้องเสียใจหรอกครับ ถ้าเป็นคู่กันแล้ว ก็ไม่แคล้วกันหรอก แต่ถ้าไม่ใช่ เมื่อถึงเวลาก็ต้องแยกย้ายกันครับ เขาพูดพร้อมกับยิ้มบางๆ เหมือนเขารู้สึกดีใจที่ได้ยินเรื่องนี้ วันต่อมา ภัทรดลและนลินก็ได้มาตีแบดด้วยกันอีกครั้ง พร้อมกับอรุณี ซึ่งทั้งสามคนตีแบดกันอย่างสนุกสนาน วันนั้นหลังจากตีแบดเสร็จ พวกเขาทั้งสามคน ก็ชวนกันไปเดินตลาด เพื่อหาซื้ออาหารทะเล มาทำปิ้งย่างทานกัน ช่วงค่ำของวันนั้น ที่พวกเขาทั้งสามคนกำลังนั่งทานอาหารร่วมกัน และมีการดื่มเล็กน้อย ซึ่งช่วงเวลานั้นเอง ที่พวกเขากำลังดื่ม นลินก็เกิดความคิด อยากจะลองใจภัทรดล ว่าเขารู้สึกยังไงกับเธอกันแน่ ทำไมถึงไม่เปิดใจพูดความรู้สึกให้เธอรับรู้สักที ดังนั้นเธอจึงคิดแผนการบางอย่าง เพื่อต้องการให้ภัทรดลเปิดเผยความรู้สึกที่มีต่อเธอ เมื่อได้เวลาเหมาะ เธอจึงเริ่มพูดว่า อรุณี ช่วยพี่คิดหน่อยสิ พี่เพิ่งจะจบความสัมพันธ์กับก้องภพมาไม่นาน แต่ก็มีคนหนึ่งเข้ามาสนใจพี่ เขาเป็นคนนิสัยดีนะ แต่พี่ไม่รู้ว่าจะรับพิจารณาเขาหรือเปล่า จากนั้นเธอก็หันไปมองภัทรดล และถามภัทรดลว่า แล้วภัทรล่ะ มีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง ภัทรว่าพี่ควรจะรับพิจารณาเขาดีไหม เมื่อนลินพูดจบ ภัทรดลก็รีบพูดขึ้นว่า ทำไมพี่ถึงรีบร้อนนักล่ะครับ แล้วคนที่อยู่ข้างๆพี่มาตลอด จะรับพิจารณาไหมครับ เมื่อนลินได้ฟังคำพูดของภัทรดล ถึงกับอึ้งไปเลย แล้วอรุณีก็พูดว่า ฮั่นแน่ พี่พัด ถ้าพี่รู้สึกดีกับพี่นลิน ก็บอกพี่เข้าไปเลยสิคะ ถ้าพี่มัวแต่ท่าเยอะ ไม่รีบบอกความรู้สึกของพี่ เดี๋ยวจะได้กินแห้วนะคะพี่พัด เมื่ออรุณีพูดจบ นลินและพัดก็หันมามองหน้ากัน แล้วนลินก็หันไปยิ้มให้อรุณี ภัทรดลหันไปมองนลินแล้วพูดขึ้นว่า พี่นลินครับ ผมชอบพี่ครับ ผมหวังว่าพี่จะรับพิจารณาผมนะครับ นลินยิ้มแบบพอใจ ที่ได้ยินเขาพูดความรู้สึกที่มีต่อเธอสักที แล้วเธอก็พูดว่า เอิม พี่ขอคิดดูก่อนนะ เพราะพี่อายุมากกว่าพัดน่ะ แล้วพัดไม่อายที่จะคบกับคนอายุมากกว่าใช่ไหม ผมคิดว่าความรู้สึกไม่เกี่ยวข้องกับอายุนะครับ และผมก็ไม่อายถ้าผมจะคบกับผู้หญิงที่อายุมากกว่าอย่างพี่ครับ แล้วตกลงว่าพี่นลินจะรับพิจารณาผมไหมครับ นลินยิ้มแบบเขินอาย พร้อมกับพูดว่า ถ้าพัดพูดมั่นใจแบบนี้ และไม่อายที่จะคบกับผู้หญิงที่อายุมากกว่าอย่างพี่ พี่จะลองเปิดใจรับพิจารณาพัดค่ะ เมื่อนลินพูดจบ อรุณีจึงพูดขึ้นว่า ถ้างั้น นีก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ทั้งสองคนด้วยนะคะ นีก็แอบลุ้นมาตั้งนานค่ะ ว่าพี่พัดจะกล้าบอกความรู้สึกกับพี่นลินหรือเปล่า เพราะดูพี่พัดแล้วท่าเยอะค่ะ แต่สุดท้ายแล้ววันนี้ก็มาถึงเนาะ นีดีใจด้วยจริงๆค่ะ ถ้างั้นเรามาชนแก้วกันนะคะ แล้วในคืนนั้นทั้งสามคนก็ดื่มกันจนดึก ในขณะที่พัดกำลังจะกลับบ้าน เขาก็พูดกับนลินว่า ตอนนี้พี่เป็นแฟนผมแล้วนะครับ และผมเป็นคนขี้หึงด้วยสิ เมื่อนลินได้ฟังแบบนั้น ก็ยิ้มแบบพอใจ และตอบกลับว่า จ้า คุณแฟน พี่เองก็ขี้หึงนะ พี่หวังว่าพัดจะไม่ทำให้พี่เสียใจนะ เพราะพี่ถ้าได้รักใครแล้วรักจริง เมื่อพัดได้ฟังแบบนั้น ก็ยิ้มแบบพอใจและพูดว่า แน่นอนครับ ผมมั่นใจ ผมจะมีแค่พี่คนเดียว ผมก็เป็นคนที่รักใครแล้วรักจริงเหมือนกันครับ แล้วพี่จะรอดูนะคะ คุณแฟน นลินพูดพร้อมกับรอยยิ้ม ตั้งแต่วันนั้นมา นลินและภัทรดลก็ค่อยๆศึกษาดูใจกัน และพัฒนาความสัมพันธ์ไปเรื่อยๆ ดูเหมือนว่าเขาทั้งคู่จะเข้ากันได้ดีมาก ภัทรดลดูแลเอาใจใส่นลินดีมาก เมื่อพวกเขาทั้งสองคนคบกันไปได้สักพัก จึงตัดสินใจบอกความสัมพันธ์กับแม่ของภัทรดล เมื่อแม่ของภัทรดลรู้ว่าลูกชายของเธอได้สารภาพรักกับนลิน เธอรู้สึกดีใจเป็นที่สุด เพราะเธอก็รักและเอ็นดูนลินมาก อยากได้นลินมาเป็นลูกสะใภ้ แล้ววันนี้เธอก็รู้สึกดีใจ และมีความสุขที่รู้ว่าลูกชายกำลังคบกับนลิน